เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ HAVAL H6 นะครับเราก็ได้ติดตั้ง PROFENDER Fit Series เข้าไป นะครับ เป็นปรับ 16 ระดับทั้งหน้าหลัง นะครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู ครับมุดเข้าไป คันนี้ค่อนข้างใส่ยางใหญ่หน่อย นะครับ แต่ไม่โดนนะครับไม่ติด ยางหน้ากว้างนิดนึง เปิดฝาโปรงไปก่อนนะ นี่เปิดเลย จะรีบผมปรับด้านหน้า นะครับ โอเค จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ปรับ 16 ระดับ นะครับ ยิ่งต้องการบวกนะครับบวกความแข็งก็ปรับขวานะครับลดก็ซ้าย นะครับจะมีบอกอยู่ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ปรับแล้วจะดังแก๊กนี้ แก๊ก แก๊กเงี้ยนะครับ แก๊ก แก๊ก ครับ ก็คือง่ายๆเลยครับเราไปซ้ายให้หมดก่อนเป็นศูนย์ก่อนครับแล้วก็ ค่อยนับกลับมานะครับว่าเป็นระดับที่สมมุตินะครับนี่สมมุติซ้ายสุดแล้วนับกลับมาระดับ1 2 3อะไรประมาณนี้ครับ โอเค แล้วตัวหลัง ไม่ยากครับเพราะตัวหลังมันมีตัวเลขบอกอยู่แล้ว นะครับ เซตโช้คจะเป็นประมาณนี้ โช้คโหลดได้นะครับตัวนี้มีแต่เป็นเบ้าตะปริงโหลด เบ้าตะปริงตัวโหลดนี้พอเราโหลดตรง ตัวเบ้าแล้วนะครับเราก็สามารถไปสไลด์โหลดตรงกระบอกได้ นะครับ เพื่อไม่ให้ตอนยืดสุดขอบสะพานเนี่ยสปริงมันหลุด โช้คมันจะได้ช่วยรั้งไว้ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ไม่โช้คไม่ยัน นะครับกระบอกไม่ยาวเกินไป ตัวนี้การปรับ นะครับ ดูลูกศรตัวนี้ กับเลขบน นะครับตอนนี้ผมปรับค่ากลางโรงงานไว้คือเบอร์ 8 เพราะว่ามีทั้งหมด 16 ระดับนะครับยิ่งเบอร์เยอะ ยิ่งหนึบเยอะนะครับ โอเค ผมไปลองขับมาเรียบร้อยแล้ว แตกต่างจากเดิมเยอะมาก ครับ ผมก็ลองขับแค่เบอร์ 8 นะ ยังไม่ได้ลองขับโอ้นี่มี HAVAL Family ด้วยครับ <laughs> ยังไม่ได้ลองขับถึงเบอร์ 16 เดี๋ยวจะไปลองใหม่อีกสักรอบ อันนี้ลองเพื่อกลับมาเพื่อเช็คเสียงเช็คอะไรต่างๆว่ามีเสียงอะไรไหม นะครับ นะครับเข้าใจนะครับ ตัวหน้าเราปรับไปให้สุดหนึ่งทางคือปรับเบอร์1ก่อนปรับไปทางซ้าย นะครับทวนเข็มนาฬิกาเบอร์1ก่อน แล้วค่อยนับกลับมาใหม่เป็น2 3 4 5จนถึง16นะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับส่งงานขอบคุณครับ